แต่ฉันนึกออกแล้ว ว่าฉันจะต้องทำยังไง ฉันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง มันเก่งเรื่องคาถามาก และมันก็เลี้ยงหมาป่าไว้หลายตัว อย่างแวมไพร์ มันต้องเจอกับหมาป่ามึงเคยดูไหมทวิงไลท์อ่ะ
ทไวไลท์นะฮะ
นั่นแหละทไวไลท์ อีกคลิป
อีแวว
มึงเรียกกูทำไม
มันจะขึ้นไปอยู่บนนั้นทำเหี้ยอะไรฮะลงมา
กูต้องลงด้วยเหรอ
ลงสิ เตี้ย
นั่นไง
ทุบ
ใคร
ก็อยู่กันสองคนไม่เหมือนกับกู
แต่งตัวสวยขนาดนี้ไง จะเรียกมึงมาทำไมนะจะเรียกมึงมาทำไม
เปิดฝาโลง
ใคร เดี๋ยวกูตลอด
จะกลัวอะไรฮะ ไม่ต้องไปกลัวหรอกนะ อีดอก ดอกไม้บนหัวมึงเนี่ยหาดีกว่านี้ไม่ได้หรือไง
พี่หาเนี่ยฉันก็ซื้อร้านผิด อ๋อคุณแววสวัสดคะชักโครกที่ให้ไปหาได้แล้วค่ะ
มึงเอาวางก่อน เอาวางเลย
อ้าว มากันแล้วเหรอ
นี่ ไม่ให้เกียรติเขาเลย นั่นเดอะมูฟนะ
วูบ
มูฟก็ได้ มา อุ้ย
ลึ่งแรงกว่ากูอีกนะ เสือก
ไม่อยากคุยมั่ง
มึงก็คุยเขารู้เรื่องเหรอ
กูไม่รู้
อ๋อ เนี่ยเหรอไอ้แท่งทอง ที่เขาลือกันนักกันหนาว่าผู้หญิงติดกันเยอะ เห็นเขาบอกว่าลิ้นมึงเลี่ยมทองใช่ไหม กูเลยอยากจะดูแท่งทองมึงเหลือเกิน
นี่แท่งทองมันอยู่นี่ นี่ไงแท่งมัน
ดอกนั่นฟอร์มหมดแล้ว
แท่งทอง วันนี้กูจะจัดการด้วยสองมือของกูตายแน่ จะห้ามกูทำไมเนี่ย
กูเปล่า
มึงว่า
กูก็สวดมนต์อยู่
มึงจะทำอะไรแท่งทองให้อีแววสว่าง
มันตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงสิเหี้ย
อุ้ย ดอกมันด่ากูได้ด้วย
กูได้ยิน
มึงช่วยบอกกับกูหน่อยได้ไหมนั่นคิ้วใช่ไหม
อุ้ยอีสัตว์โดนกูเลยอะเต็มๆอะอ๋อนี่ อีนี่ใช่ไหมอีแพนเค้กที่แบบปากจัดๆเนี่ย
ใช่
ดีเดี๋ยวเจอกูแน่ จริงหรือไม่
ไม่แม่มึงสิ
มาก็ดีเลยแพนเค้กเตรียมตัวตายได้เลย
ไปเอาชักโครกมา
มึงจะขี้เหรอ
จะฆ่ามึงนั่นแหละ
มึงทำแบบนั้นไม่ได้นะแล้วกูจะอยู่ที่ไหน
ก็ในนรกไง อุ้ย ตัวเหี้ยมาเป็นฝูง
อีแพนเค้ก มึงจำได้ไหมว่ามึงตายที่ไหน
ไม่
มึงจะต้องกลับไปตายที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง
ไม่นะ
อีแพนเค้ก
เจ๊ เจ๊ช่วยหนูด้วยนะเจ๊
โอ้โห
ตะลึงมึงตกใจทรงผมกูเหรอ
ต้องผมแมทกับสถานที่มาก
แล้วสวัสดิ์เกรงใจทรงผมกูบ้าง
เอาค้อนมา
เจ๊ช่วยหนูด้วยเจ๊
อุ้ยดอกโดนหน้ากู
เตรียมตัวตายได้เลยแพนเค้ก
เฮ้ยอย่า
อย่านะ
ดอก แตก
อุ้ย มันไม่แตกอ่ะ
ต้องแรงๆสิข้างๆนะมึง
ข้างๆเหรอ อีแพนเค้กอย่าเจ๊ตายซะก่อน
ไม่ต้องมีแค่แค่ที่หัวไปแค่นั่งสงสารไหนผมจะไม่ดีเลยเจ้าชู้มาแค่เลยผมจะมาเขาให้แค่นี่มาแล้วจะมาอะไรกันมาแล้วเจ้าชู้มาแล้วโกโก้น้ำมันมาเดี๋ยวเขาจุงบ้า
มึงฟังไม่รู้เรื่องหรอกเอาให้มึงฟังรู้เรื่องสิลูก
คือไม่แค่แค่ตีกันแค่หูบอลเขาฟังหูเรื่องมันจะหอเขาไว้ยังหูบอล
ห่วย
เป็นไงล่ะเพิ่งมาใหม่
มึงฟังมันรู้เรื่องเหรอ
มันด่ามึงอีควายม่วง
วันนี้พวกเราอย่าไปกลัวมันนะต้องสู้กับมันให้ได้
งั้นมึงก็เจอหมาป่ากูก่อนละกัน ใครมาอีกอะ
อยู่นี่ค่ะ มึงมายุ่งอะไรกับเขาอีกกาลเกต
หนูเอาชักโครกมาให้เฉยๆค่ะอยู่นี่ค่ะเจ๊แต๋ว
นี่ชักโครก เฮ้ยกูจำกิ่งไล่
อย่าไปเชื่อมันนะคะคุณแววสวาทชักโครกอันเนี้ยหนูเอามาเองกับมือ
พี่ตะกายเดือนพี่ตะกายเดือนพี่ตะกายเดือนเจอแล้วชักโครกที่เขาให้มาหาน่ะ
อีโง่ ชักโครกบ้าที่ไหนไล่มาอยู่บนเตียงนู้นมันจะอยู่ตรงนู้น
มันจะอยู่ที่ไหนล่ะ
นี่ไงอีตะกายดาวต้องเป็นอันนี้แน่นอนเลย
เหรอเอามาจากส้วมเหรอมึงรู้หรือเปล่าว่าชักโครกอันนั้นน่ะเป็นชักโครกที่พวกกูเอาไว้ขี้เฉยๆเว้ยแต่ชักโครกอันนี้เป็นชักโครกที่อีแพนเค้กมังตาย
ไม่จริงค่ะ
อีแพนเค้ก ชักโครกมึงยังอยู่เว้ย
เอามาให้แล้วค่ะแพนเค้ก
แพนเค้ก
ทางนี้ แพนเค้กมาช่วยแล้วนะ
มันใหญ่มาก
ไอ้คุณแม่ค่อยๆลงค่อยๆลง ขอโทษนะคะ ที่ทำให้ทุกคนรอคอยเบิร์นว่า เปลี่ยนชุดใหม่อะค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเลย
สวยที่สุดเลยอีแววสว่าง อีเมเฟื่อง ทีกูบ้างเลยนะ
พวกมึงจัดการมันส่วนทางเนี้ยจัดการเอง
อุ๊ยหมาป่า นักกินทุกตัวเลยอ่ะ พวกมึงคงไม่รู้สินะว่ากูเนี่ยเคยอยู่สกลนครมาก่อนเดี๋ยวจะแล่แม่งแดกทุกส่วน
งั้นมึงก็ต้องเจอกับไม้คมแฝกของกูก่อน
มึงคิดว่าไม้คมแฝกกระจอกกระจอกของมึงเนี่ยจะทำอะไรคู่เดือดอย่างกูได้เหรอ
ใช่
ทุกคนระวังตัวนะ
พวกมึงหลบไป อีแวว
อะไร
ไปไหน
อ้าวกูต้องอยู่ด้วยเหรอ
ก็อยู่สิฉันจะเป็นคู่เดือดได้ไง
ใช่
อ้าวไอ้สัตว์หายไปไหนเนี่ย
กูมาช่วยมึงแล้ว
เข้ามาทำไมเนี่ยมึงฮะออกไป ออกไป มึงจะเรียกทำไม
ไปจะมึง ระวังกระสุนเรื่องไม้แม่งด้วยนะ
คิวเหิน มึงเจอกับกูแน่ ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วไว้ <laughs> เป็นยังไง เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับไอ้แพนเค้ก